ใช่ป่ะเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าเราให้เลือดแก่ยุงคือมีเจตนาในการให้ไหมล่ะ ถ้ามีเจตนาในการให้ย่อมเป็นบุญ ย่อมเป็นบุญตอบไปง่ายเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเนี่ยเหลือเศษอาหารในจานเนี่ยเหลืออยู่เล็กน้อยแล้วเจตนาจะเทเศษอาหารอันเนี้ยให้สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยได้กินเป็นทางมาแห่งบุญ ดังนั้นถ้าเราให้เลือดยุงกินเนี่ยก็เป็นทางมาแห่งบุญแต่คำถามคือมันต้องอยู่ภายใต้บริบทของคำว่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไหม ถ้าเราบอกว่าเราไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองก็ไม่เป็นผิดไม่เป็นความผิดอะไรแต่ในขณะเดียวกันยุงมันไม่เจ็บไงอาจจะไม่เจ็บมากแค่คันๆนั่งดูมันไปให้เลือดแต่คำถามกูถามว่าถ้าสิงโตขอแดกเนื้อมึงอ่ะ แล้วมึงสละให้มันอ่ะไหวไหมล่ะ มันเริ่มเจ็บทรมานแล้วใช่ไหมมันเริ่มทุกข์ร้อนแล้วมันเริ่มเจ็บปวดรวดร้าวแล้วอันนี้จะยังเป็นบุญอยู่ไหมไม่น่าเป็นแล้วเพราะอะไรจิตสุดท้ายมันจะไปเกาะอยู่กับอะไรความเจ็บปวดรวดร้าวจากการโดนแทะโดนเล็มโดนกินเห็นไหมมันต้องดูด้วยว่ามันเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไหมถ้าให้จนเบียดเบียนเดือดร้อนเป็นเบียดเบียนเบียนเดือดร้อนตนเองเนี่ยอันเนี้ยมันจะไม่ใช่บุญแล้วมันจะเป็นส่วนแห่งอบุญแล้วไม่ใช่บุญแล้วอะไรก็ตามที่มาซึ่งการเบียดเบียนเดือดร้อนทำให้สัตว์ล้มตายเอ่ยทำให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนต่อพวกเรากันเองเอ่ยจะอะไรก็แล้วแต่การเบียดเบียนเดือดร้อนเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นเรียกว่าอบุญและไม่ใช่บุญ การทำทุกอย่างต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายด้วย ได้คำตอบไหมเนี่ย อ่า
อาจารย์ขออนุญาตถามนะครับ ผมขออนุญาตถามว่า อาจารย์พูดถึงบุญ ตามแต่หลักพุทธศาสนาของท่านคนเป็นคน อยากถามพระอาจารย์ว่า บุญกับดีต่างกันอย่างไร
บุญกับอะไรนะ
บุญกับดี
เรื่องเดียวกัน บุญกับดีคืออะไรเดียวกันการจะเกิดบุญได้คือกิริยา
ต่างกัน
อ่าต่างกันยังไง
ถ้าเราทำบุญนะครับ ปัจจัยที่มองดูมองไปหมด นั่นหมายความว่าที่ว่าผมเนี่ยไปเจอสุนัขจรจัด มันหิวโซ มันโยนอาหารให้มันกิน สุนัขมันกินแล้วผมรู้สึกว่าผมมีความสุขใจนี่คือผมได้บุญ แต่ในขณะเดียวกันถามว่าผมทำดีหรือไม่ยังตอบไม่ได้ ถ้าวันใดที่สุนัข รอบนี้มันออกลูกออกหลานและเป็นสุนัขจรจัดเด็กมันจักรยานมา มันไล่กัดเด็กล้ม สิ่งที่ผมทำไม่ใช่ความดีเลยแต่นั้นดีกับชั่วนะ
ไม่ใช่เราเข้าใจผิด
บุญบุญกับ
เราเข้าใจผิดไม่ถูก
บุญกับดีเนี่ยต้องมองกันให้อยู่ว่า
ไม่ถูกต้องผิด
บุญที่
ผิดไม่ถูก ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่
ผมไม่อยาก
อันนั้นเราเข้าใจเองไม่ได้ ความดีวัดจากอะไรที่อาจารย์สอนไปตอนต้น กุศลกรรมบทสิบคำถามคือเรามีเจตนาในการทำลายสังคมไหม ถ้าเรามีลูกเราเลี้ยงลูกให้ดีแต่ลูกทำเลวทำชั่วแสดงว่าเราไม่ได้เป็นคนดีในการเลี้ยงลูกเหรอเพราะลูกทำเลวทำชั่วด้วยตัวมันเองเรามีเจตนาในการเลี้ยงลูกให้ไปเป็นคนเลวของสังคมหรือเปล่าไม่มีเจตนาในการเลี้ยงลูกเพื่อทำลายสังคมแต่มันไปทำลายสังคมเพราะอะไรเพราะการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวมันเองเรามีเจตนาไหมไม่มีดังนั้นตัวนั้นจึงไม่เรียกว่าความชั่วแต่มันชั่วด้วยตัวมันเองไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่ใช่อาจารย์ผมเข้าใจว่าสิ่งที่พูดยังไงก็ยังวนอยู่กับบุญ แต่ดีเนี่ยดีกับสังคมในธรรมชาติแล้วเนี่ยความดีความชั่วไม่มีนะ ความดีความชั่วต้องอยู่ในสังคมเท่านั้น คือหมายความว่าถ้าว่าผมอยู่คนเดียวผมจะเดินแก้ผ้ายังไงก็ไม่ใช่ความดีความชั่ว ดีชั่วต้องอยู่ในสังคมดังนั้นคนไทยทุกวันนี้ไปทำบุญเข้าวัดเนี่ยผมผมแยกระดับกันอยู่นะครับ ระดับของคนเราเนี่ยดีหรือชั่วเนี่ยนะครับมันมีสามเลเวล หนึ่งก็คือการให้ สองแบ่งปัน สามคือเสียสละ
การให้กับการแบ่งปันมันต่างกันยังไง
การให้ การให้ต่างกันยังไง
อาจารย์ให้เนี่ยเรียกว่าแบ่งปันไหม
การให้นะ
อาจารย์มีน้ำสองขวดเนี่ยอาจารย์ให้ขวดหนึ่งเรียกแบ่งปันไหม เรียกว่าให้ไหม
เดี๋ยวอาจารย์ฟัง
เรียกว่าสละไหม
อาจารย์ฟังผมก่อน
มันอันเดียวกันหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต่างกันตรงไหนวะ
อาจารย์อย่าพูดสวนไม่ใช่ต่างกันเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟัง ผมจะอธิบายฟังผมคือคนที่เข้าถึงธรรมเหมือนกัน นะครับการให้คือการที่เรามีมากมายก็คือเหมือนการบริจาคผมนักแค่ไม่ร่วมให้ไป เพียงเพื่อปลุกชำระจิตใจของเราไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่เราอยู่นี่เรียกว่าระดับการให้แบ่งปันหมายถึงว่าของมีอยู่จำกัด แต่เรา ไม่สามารถที่จะครอบครองคนเดียวได้เช่นมีกล้วยสามลูกก็แบ่งปันเพื่อนไปแต่เสียสละคือชั้นสูงสุดนั่นหมายความว่าของนั้นมีชิ้นเดียว แล้วแม่ก็หิวลูกก็หิวแม่ยอมที่จะไม่ทานสิ่งนั้น ยอมสละให้ลูกนี่คือการเสียสละคือการสูงสุดถามว่าคนไทยทุกวันนี้ที่พระอาจารย์สอนมา ที่เข้าวัดเนี่ยคือการให้ใช่หรือไม่ผมบอกว่าไม่ใช่ ทุกวันนี้ที่เรากำลังไปเข้าวัดกันยังเป็นสัญญาการตอบแทน ไม่ใช่เป็น เป็นสัญญาการตอบแทนเพราะอะไรรู้ป่ะประโยชน์ครับ อันนี้ไอ้หน้าที่การงานจะเดินก้าวหน้าไอ้นี้อยากจะได้นั้นอยากได้นี้คนไทยเราทุกวันนี้แต่ยังไม่รู้จักในกระทั่งการให้ที่แบบให้อย่างจริงใจ ยังหวังผลตอบแทนอยู่ นี่โอกาสได้คุยกันครับผม ผมมีคุณก็
เรียนเชิญอาจารย์ต่อเลยครับผมเชิญครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มันเป็นการให้โดยการหวังผลที่เขาพูดมาถูกต้องแล้วไม่ใช่ผิดถูกต้อง อ่า การให้เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่าให้ยังไงให้โดยไม่หวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาการให้ระดับนั้นเนี่ยเรียกว่าจาคะ พระพุทธเจ้าบอกว่าการจาคะคือการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาอันเนี้ยมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นการบอกว่าการไปทำบุญแล้วเอาเข้าวัดเป็นการตอบแทนใช่พวกเราทุกคนทำบุญหวังผลอยู่แล้วไม่มีใครไม่หวังผล แต่พระพุทธเจ้าสอนบุญแบบนี้เรียกว่าการทำบุญโดยการได้ผล มีผลใหญ่แต่ขาดอะไรอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ที่เขาอธิบายเมื่อกี้เนี่ยตัวสูงสุดคืออะไรการให้โดยการละความตระหนี่ขี้เหนียวอันเป็นมลทินเจตนาตัวเดียวในการให้ของเราเราต้องเจตนาในการให้ให้ยังไงอย่าหวังผลสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาอาจารย์สอนเสมอตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าว่าเวลาให้อย่าคาดหวังเพราะถ้าคาดหวังจะเกิดอะไรขึ้น ผิดหวังแน่นอนพระเจ้าจึงสอนเพื่อให้เราอะไรพ้นจากความทุกข์เราหวังเราจึงทุกข์วิธีการคือไม่คาดหวังย่อมไม่ทุกข์พระเจ้าจึงสอนให้เราละความตระหนี่อันเป็นมลทินไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาตัวเนี้ยได้อริยบุคคลถึงอนาคามีได้เลย ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดความหวังผลได้หมดแต่คำถามคือไอ้การหวังผลเนี่ย มันหวังอะไรถ้าหวังเช่นทำตามประเพณีปู่ย่าตายายทำตามตามกันมาหรือการทำตาม อะไรอะพ่อหมอดูบอกเราให้เราทำหรือเราทำเพราะว่าเห็นสมณะเนี่ยไม่สามารถที่จะหุงหาอาหารกินเองได้เราจึงถวายอาหารนั้น ถ้าเราทำแบบนี้เป็นการหวังผลอยู่หวังผลว่าจะได้เสวยผลของทานนั้นถ้ายังมีการหวังผลอยู่อันนี้เนี่ยจะมีผลใหญ่แต่ขาดอานิสงส์ใหญ่ แต่การจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากได้อานิสงส์ใหญ่ด้วยคือต้องละความตระหนี่ขี้เหนียว การละความตระหนี่คืออะไรละหรือสละความหวงได้ความหวงแหนน่ะถ้าเราสามารถสละความหวงแหนได้นั่นเรียกว่าการสละหรือการละได้สละความหวงออกจากใจเช่นอาจารย์มีกระโถนใบเดียวถ้าอาจารย์สละอาจารย์จะเดือดร้อนการสละนี้จะไม่ใช่ส่วนแห่งบุญแล้วเพราะอะไรอาจารย์สละแล้วตัวเองเดือดร้อนแต่ถ้าอาจารย์สละอาจารย์เห็นว่ามันไม่ได้เดือดร้อนตัวเองเราสามารถสละได้แต่เราหวงนะแต่เราต้องการตัดความหวงแหนของตัวเองออกอาจารย์เลยสละกระโถนนี้ให้อันนี้เรียกว่าจาคะละความตระหนี่เพราะเราไม่หวงต่อสิ่งนี้เมื่อเราไม่หวงต่อสิ่งนี้เราสามารถสละสิ่งที่หวงแหนได้ที่สุดเนี่ยแล้วสละให้เขาได้ตัวนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ามีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่เพราะเราหวงมันจึงสละ การให้ทานของเราบางทีเราให้เสื้อผ้ามือสองให้หนังสือมือสองแต่เราไม่มีความหวงในสิ่งนั้นแล้วมันก็เลยเป็นแค่ทานแต่เราให้อะไรที่มันยังมีความหวงอยู่อะแล้วมันให้ได้นี้เรียกว่าจาคะมันเหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอืม
ค่ะอาจารย์หนูต้องรีบถามก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวเอานี้ก่อนก็ได้คนนี้ต่อ
ค่ะ จะถามว่าอยากความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการ